Nova System เทคโนโลยีการก่อสร้างกึ่งสำเร็จรูปที่ Landy Home ร่วมศึกษาและพัฒนาจากประเทศญี่ปุ่น โดยใช้วัสดุสำเร็จรูปที่หล่อจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน เชื่อมต่อเสาและคานแบบ Multi Joint Lock และใช้คอนกรีตอัดแรงเทียบเท่าการก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ ทำให้มั่นใจได้ว่าโครงสร้างบ้านมีความแข็งแรง ทนทาน และปลอดภัยต่อการอยู่อาศัย ทำให้ Landy Home กล้ารับประกันโครงสร้างยาวนานถึง 20 ปี แมลงสาบไม่มากวนใจ เพราะ Landy Home มีนวัตกรรม CP Design บ้านปลอดแมลงสาบ โดยไม่ใช้สารเคมี แต่มุ่งเน้นที่การจัดระบบสุขาภิบาลที่ทันสมัย เพื่อทำให้บ้านสะอาด ปลอดภัย ผู้อยู่อาศัยมีสุขอนามัยที่ดีในระยะยาว และยังช่วยลดอาการภูมิแพ้ในเด็กเล็ก จากสภาพอากาศภายนอกที่ร้อนขึ้น Landy Home จึงได้ให้ความสำคัญกับการออกแบบบ้าน โดยบ้านแต่ละหลังจะใช้วัสดุที่มีคุณภาพ และมีคุณสมบัติระบายความร้อน พร้อมปกป้องแสงแดดได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญยังช่วยประหยัดพลังงาน หมดกังวลกับปัญหาบ้านร้อนอบอ้าว FR System หรือระบบป้องกันน้ำท่วม ด้วยความพิถีพิถันด้านการออกแบบของทีมสถาปนิก Landy Home แบบบ้าน FR Series จึงถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ต้องการหลีกเลี่ยงความเสียหายจากอุทกภัยที่คาดไม่ถึง โดยตัวบ้านชั้นหนึ่งจะมีการคัดสรรวัสดุกันน้ำชั้นดี เพื่อลดผลกระทบจากความเสียหายหลังการเกิดอุทกภัย มีการวางระบบไฟฟ้าแยกส่วนกันอย่างชัดเจนในแต่ละชั้น และแต่ละจุดภายในบ้านเพื่อความปลอดภัย นอกจากนั้นยังได้ออกแบบระบบประปาและระบบถังบำบัด โดยติดตั้งถังน้ำดีและปั๊มน้ำไว้ที่ชั้น2ของตัวบ้าน ในกรณีที่เกิดน้ำท่วมขังที่ชั้นหนึ่งก็ยังมีน้ำดีไว้ใช้ และสามารถใช้ห้องน้ำเพื่อการขับถ่ายได้โดยไม่เกิดปัญหา Landy Home เน้นการออกแบบฟังก์ชันภายในบ้าน และการคัดสรรวัสดุที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุ โดยบ้านของ Landy Home เกือบทุกหลังจะเน้นการออกแบบ ให้มีห้องนอนชั้นล่าง เพื่อเตรียมรองรับผู้สูงอายุในอนาคต นอกจากนี้ Landy Home ยังได้ออกแบบห้องน้ำเพื่อผู้สูงอายุ และทางเดินเฉลียงสำหรับกายภาพ เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกสบาย ให้ผู้สูงอายุได้ใช้ชีวิตร่วมกับทุกคนในบ้านได้อย่างมีความสุขมากขึ้น